สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เข้าสู่ช่องเจ็ดซาวด์ออนทัวร์นะครับ วันนี้เราอยู่กับ รถแห่นะครับ นะครับ เรามาดูรถแห่กันนะครับ วันนี้ วันนี้อยู่กับรถแห่เจ็ดซาวนะครับ วันนี้เราจะมาเช็คระบบนะครับ พรุ่งนี้ออกงาน พรุ่งนี้เปิดซาวนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ นำมาดู power เลยนะครับ ทีนี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับ เช็คระบบกันหน่อยนะครับ ก่อนออกงานพรุ่งนี้นะครับ เช็คระบบเตรียมความพร้อมนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะล้างรถนะครับ ทำความสะอาดกันหน่อย จากลุยงานนครสวรรค์มานะครับ ก็จะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เช็คระบบนะครับ เช็คเสียงกลางนะครับ วันนี้รีวิวรถแห่นะครับ รถแห่เจ็ดซาวด่านขุนทดนะครับ เจ็ดซาวโปรโมชั่นนะครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อย่าเทก็เทมันจะพุทธเสียมันจะก็ก็มันดี อืม
วันนี้เช็คความพร้อมนะครับ พรุ่งนี้มีงานนะครับ พรุ่งนี้มีเปิดซาว ก็เช็คดอกนะครับ เช็ค power นะครับ เช็คเสียง เช็คทุกอย่างนะครับ สวัสดีครับ พี่เต๋าครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
กำลังจะรื้อเครื่องปั่นครับ
อ้าว ลื้อทำไมครับ พรุ่งนี้มีงานจะลื้อทำไมครับ
ดูว่าตรงไหนเสียงมันคอนครับ
อ๋อ นะครับ พี่เต๋านะครับ ท่อเครื่องปั่นมันคอนนิดหน่อยครับ วันนี้อยู่กับรถแห่นะครับ พรุ่งนี้มี งานนะครับ มีงานเปิดซาวน์นะครับ ตอนเช้านะครับ ที่ห้วยบงนะครับ เปิดด่านขุนทดของเรา ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ตู้เบสก็สิบแปดนิ้วนะครับ ข้างหลังเป็นเทอร์โบนะครับ อ่า หกไปนะครับ ข้างหลังเป็นกลางนะครับ กลางสิบสองนิ้ว มีแค่ดอกแถวล่างนะครับ แถวบนไม่มีดอก <laughs> ก็ power ก็ประมาณนี้นะครับ มี L สองพันสี่ สองแท่นนะครับ แล้วก็เป็น power ประกอบนะครับ power ของเมืองชน อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ด่านขุนทดของเรา ก็แค่นี้นะครับ <laughs> ระบบเสียงของเรา เป็น เอ็กซ์ แอร์ สิบแปด ครับ แล้วก็คอร์สอนาล็อกธรรมดานะครับ คอร์สธรรมดานะครับ เล่นสองทางครับ ก็มีไมค์นะครับ ก็มี มิกนะครับ
นี่แบบ ไกล
รถแห่ของเราก็แค่นี้แหละครับ <laughs> ไม่มีอะไรมาก ก็พอได้ออกงานนะครับ ก็ได้ไปงานเขาอยู่ ก็มีฝนนะครับ มีฝนเปียกๆกันอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะดูนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวให้ดูตอนเช้านะครับ ตอนออกไปงานนะครับ อันนี้ก็ดูตอนเช็คระบบนะครับ เช็คความพร้อมนะครับ ก่อนจะออกงานนะครับ ทุกครั้งนะครับ เราจะเช็คทุกอย่างนะครับ เพื่อจะไม่ให้มีปัญหาหน้างานนะครับ เดี๋ยวดูมุมไกลๆกัน วันนี้จอดอยู่ที่สำนักงานนะครับ เช็คความพร้อมนะครับ เอ้า อาจารย์ทำอะไรครับ อาจารย์ อาจารย์เผือกทำอะไรครับ
ไอ้ผ่าท่อครับ
อ๋อ เรื่องท่อสำคัญที่สุดนะครับ ของทีมงานครับ
ไม่ใช่ตัวนี้ที่มันดังอ่ะ
ตัดสามรอบแล้วครับ
เออตัวนี้ตัวล่าง เพราะตอนสตาร์ทลองตอนเลย
เช็คระบบนะครับ เช็คความพร้อมนะครับ ก่อนลุยงานนะครับ พรุ่งนี้มีแห่นะครับ
จะไม่ยัดกันเลย
มีตอนเช้าไปเปิดเสียงให้เขาตอนเช้าก่อนนะครับ แล้วก็แห่ประมาณสามโมงนะครับ
อันนี้ไม่ได้
แห่ที่ห้วยบงนะครับ อำเภอด่านขุนทดของเรานะครับ ทุ่งกังหันลมครับ
ไม่มีการใหม่ใหม่เลย
กลัวครับกลัวอย่างเดียวครับ กลัวบนฟ้าครับ <laughs> กลัวฝนตกครับ มันมืดๆมาอยู่ บรรยากาศดีนะครับ ที่สำนักงานนะครับ ใครว่างๆก็เข้ามาเล่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังครับ เรามาลองนะครับ เป็นระบบเสียงธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ เผือกรหัสโทรศัพท์อะไรเผือก ฮะ
หกหนึ่งเก้าห้าศูนย์
หกหนึ่งเก้าห้าศูนย์เนี่ย
หกหนึ่งเก้าห้า
ฮะ
หกหนึ่งเก้าห้าศูนย์
แล้วอะไรต่อ
แค่นั้น
มัน มันจักตัวนะ
หกตัว
มีตัวอะไรนะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์ เออ อย่างเงี้ยไป โอ้ เบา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 
แตกหนึ่งตัวไม่สวยครับ
เดี๋ยวฟังระบบเสียงกันนะครับ เช็คความพร้อม
ตัวเก่าไรค่าบ่สมราคา แค่เอาไปกอดเจ็บปวดซ้ำตา
ใครดึงปลั๊กไฟเราอ่ะ โทษทีนะครับ เดี๋ยวไปเช็ค ไม่ปลั๊กไฟดับปะ อ๋อ ไฟดับนะครับ โทษที
อยากเล วิธีบอกเลิกแนบเนียนก็คืออยู่ซื่อๆบ่ต้องเว้าอีหยัง แค่เฮ็ด
นะครับเราเช็คความพร้อมกันนะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับมันเย็นละมันค่ำละ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวพรุ่งนี้รอชมนะครับ ตอนเราแห่ครับเดี๋ยวเราจะ อ่าถ่ายไว้ให้ดูนะครับ เช็คนะครับ เช็คทุกระบบพร้อมแล้วนะครับพร้อมดังแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นตู้ด้านหน้าเก้าใบนะครับ แล้วก็ high power แค่นี้นะครับ กันฝนไว้ก่อนครับ <laughs> รถรถมัน หลังคาไม่ค่อยดี <laughs> เอาผ้าคลุมไว้ก่อน กำลังเช็คระบบนะครับ เช็คเครื่องปั่นนะครับ เสียงท่อมันดังก็เลยลองเช็คกันก่อนว่าเสียงมันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมา ถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันนะครับ เพื่อจะทำคลิปต่อไปกันนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ